ในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอันหยูชิงดาราไต้หวันเนี่ยทำให้สังคมจับจ้องไปในเรื่องของการตั้งด่านของตำรวจมีความถูกต้องโปร่งใสหรือเปล่าผบ.ตร.เองก็สั่งการให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนล่าสุดทางด้านของจเรตำรวจแห่งชาติรับลูกผบ.ตร.แล้วค่ะพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถบอกเลยว่ามีคำสั่งค่ะให้จัดทีมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในจุดตรวจด่านต่างๆสั่งการให้กองตรวจราชการ 1-10 เนี่ยจัดกำลังออกสุ่มตรวจการตั้งด่านของตำรวจทั่วประเทศเลยนะคะโดยระบุเลยว่าสิ่งที่ผบ.ตร.กำชับนั่นก็คือการแต่งกายแสดงตัวของตำรวจที่ต้องมีความชัดเจนแล้วเน้นย้ำเรื่องของการติดตั้งกล้องบอดี้แคมต้องมีกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่เพื่อบันทึกภาพด้วยเพื่อบันทึกเสียงด้วยให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ที่สำคัญก็คือการตั้งด่านตามจุดต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและสังคมมีการอนุมัติการตั้งจุดตรวจซึ่งเป็นอำนาจของผู้บังคับการขึ้นไปในการอนุมัติหรือไม่ต้องไปตรวจสอบด้วยพลตำรวจเอกวิษณุบอกนะคะว่าหากจุดตรวจไหนไปเจอว่าไม่มีมาตรฐานไปเจอว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จะมีการลงโทษนะคะทั้งผู้บังคับบัญชาและหัวหน้าสถานีตำรวจที่ไปปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจในการตรวจสอบควบคุมดูแลและผู้บังคับการตามลำดับหากไม่มีมาตรการควบคุมการดูแลอย่างใกล้ชิดจะให้รายงานผลภายใน15วันแล้วก็ยืนยันนะคะว่าการตั้งด่านตรวจของตำรวจมีจุดประสงค์เพื่อลดอาชญากรรมสร้างความมั่นใจเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนแต่ถ้าเกิดตั้งด่านตรวจแล้วสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนตำรวจที่ตั้งด่านรวมไปถึงหัวหน้าหน่วยต้องรับผิดชอบและจากนี้ยืนยันว่าจะมีการลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจด่านต่างๆทั่วประเทศด้วยตัวเองค่ะ
นี่นะฮะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะให้กับประชาชนนะครับ